สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ถูกแล้ว <laughs> น้องดาหลาคะ สวัสดีค่ะ <laughs> หืมคนมันง่วงไง
ได้เวลานอนละ แต่ว่าตอนนี้เรามาแวะกันที่ร้านโกปีใช่ไหม
ได้เวลานอน โกปี
โกปี๊ นิมมาน
โกปีนิมมาน
โกปีนิมมาน
โอเค ตอนนี้เป็นด้านหลังนะครับ เป็นที่จอดของร้านเปียโกปี ใครที่เข้ามาก็มาจอดด้านหลังได้นะ
ว้าว
อ๋อ ก็จะเป็นสไตล์อาหารเช้าแบบจีนๆไหม นี่มีพวกข้าวต้มมาด้วย ฮะ
ติ่มซำอ่ะ
ติ่มซำมาลง <laughs> อยากกินติ่มซำเหรอฮะ อันนี้มีพวกข้าวต้มก๋วยจั๊บเซี่ยงจี้นะฮะ ราคาก็ไม่แพงนะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับ ประมาณนี้
โห มีเซตโบราณด้วยนะ น่าจะมีชาไทยนะคะ มีขนมปัง มีไข่ลวก ประมาณนี้เนาะ โอ้โห
อันนี้คืออะไร ชาเปล่า
อ๋อ น้องดาราจะกินชาเหรอคะ ว้าว
คุยเก่งจังเลย โอ้โห
อ๋อมีชาด้วยเหรอ
เอาไหม ว้าว
อ๋อขอบคุณครับ
มามะ
อืม
ไหนมาม่าอยู่ไหน มาม่าอยู่ไหน
มาม่าป๊าป๊า
มาม่า
มาม่าป๊าป๊า
<laughs> มาม่าอยู่นี่อ่ะหรอก
Yeah.
อ๋ออ๋อยิ้มหน่อย มาม่ายิ้มหน่อย
ชีส ว้าวเต้าถึง
อันนี้อะไรเต้าถึง
เต้าถึงแบบเย็น
อ๋อ อ้ำ โอ้โห
ยามีไหมคะ
<laughs> อันนี้เต้าถึง แต่ถ้าอันนี้นะ เต้าไม่ถึง
ไม่น่าเล่น ดูหน้าลูกซะก่อน
ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับอาหารเมนูมื้อเช้านี้ เมนูเขาเยอะมาก ราคาก็ไม่แพงนะครับ น้องดาราก็ได้กินเต้าถึงกับมาม่านะ กับขนมปัง อร่อยไหมคะ ยำไหม ยำไหม ไหนจะเดินหรือจะอัพคะ เดินไหม โอ้อัพเหรอหรอก <laughs> ไม่ชอบเดินละ อันนี้พาน้องดาหลามาเที่ยวนะครับ ในนี้มันจะเป็น อะไรเกี่ยวกับไดโนเสาร์อะ หมู่บ้านลึกลับ อ๋อ ซื้อตั๋วมาละ สามใบเด็กเด็กฟรีเหรอ
เด็กฟรี
อ๋อ
มีสเต็กด้วยเป็นสเต็กแบบบุฟเฟ่ต์ก็คือ
เป็นบุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่
เอ่อผู้ใหญ่สองเก้าเก้าถ้าเป็นเด็กนี่คือร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะรวมที่ ค่าตั๋วแล้วด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ถ้าเป็นผู้ใหญ่หกสิบปีขึ้นไปก็เอ่อสองสามเก้ามั้งถ้าจำไม่ผิด
สองเก้าเก้าแสดงว่าตั๋วร้อยหนึ่งเราก็ต้องได้จ่ายร้อยเก้าเก้าใช่ไหมถ้าจะกินหรือว่าไง
ใช่
อ๋อ
มีเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ว่าถ้าแบบใครไม่สะดวกแบบบุฟเฟ่ต์ก็สามารถเข้าซื้อตั๋วเข้าไปแล้วก็ไปสั่งเป็นจานได้
อ๋อ ไป ดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ก็มีที่เล่นได้ด้วย
อ๋อ
ว้าว อะไรคะ อีกัวน่า
กระป๋อม
กระปอม
<laughs> เปปาพิก <laughs> ใช่ป่ะ ใช่เปปาพิกป่ะ
อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้โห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 
อืม โดนแย่งเลยน้องน่ะ
แย่งกันใหญ่เลย มันไม่กินไม่ทันอ่ะเล็กกว่าเพื่อน
เออ แต่จะคนละรุ่นปะ
หมู นาเดเด ดาดา want to play rain rain go away walking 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 walking
เอาวอกอีกแล้ว
ฮ่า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 
อ๋อ
หืม
ตามพ่อหน่วยไปไป
เข้าไปได้ไหม เข้าไปไหม
ไปไหมคะไป
อ่ะเข้าไปเปล่า
อ๋อ a spider
หืม โอ้โหมีลามาข้างนอกแล้ว
มองไม่เห็นเลย
ชีส
โอ้โหตัวเบลิ่มเลย ไปไหม จ้า What does the horse say? What does the horse say? <laughs>
<laughs> ปัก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 กัก
อุ๊ยอุ๊ย What is that? A sheep? Sheep said. A sheep said. What does the sheep say? อุ๊ย อุ๊ย
นะระวังนะไปข้างไหนนะ
Hi
นี่นี่ตรงนี้เลย
อ๋อ
หลบหลบหลบมดกัน
นำไหม
เออเดี๋ยวรอดูนะ คุณหลับตานะ
โอ้ my god
กินไอติม ชอบจริงๆเลยของหวานของเย็นเนี่ย ฮะ
เหงื่อแตก <laughs> ร้อน
<laughs> ร้อนมาก
เดินอย่างเดียวเลยทีนี้นะ ชอบอ่ะหรอกมีเพื่อนเยอะแยะเลย
โอ้ยรถมารถมา คุณดูไดโนเสาร์กับตัวน้องดารานะ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลย
อ๋อ อ๋อ
คุณดูตัวนี้
Look at that!
คุณ
Check his head.
ขยับได้อะ
บะบัมบะบัมบะบัม
ผมก็จะให้ดูทีเล็กกัน บ๊ายบายผมบ๊ายบายหมดแล้วเนี่ย
ว้าว
สปาเกตตี้อยู่ไหนวะ อ๋อ น้ำอะไรน้ำเปล่า
เออค่ะ
อะไรคะ Quiet โอ้มีสีอะไรบ้างนี่หรอก สีน้ำตาลก็มี สีน้ำตาล ชมพู <laughs> เจอการ์ตูนเข้าไป นิ่งเลย อาหารมาแล้วนะฮะ นี่ของผมเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าของปายเป็น
สลัด
สลัดซีซ่า แล้วก็ของเพื่อนเป็นสเต็กนะครับ สเต็กน่ากินมาก คือถ้าใครชอบเนื้อ สั่งเป็นบุฟเฟ่ต์เลย <laughs> ใช่ไหม
ใช่สองเก้าเก้าค่าเข้าฟรีก็เหมือนกับว่าเราจ่ายค่าเข้าร้อยหนึ่งแล้วก็ค่าอาหารร้อยเก้าเก้า
อืม เออ คุ้มมากเลยนะ น่ะ อาหารแบบอร่อยอ่ะ อึ๊บ ได้เวลาไปแล้ว โอ้โห คนเยอะเลย โอเคครับทุกคนเตรียมตัวกลับกันละ วันนี้ก็พาน้องดารามาเที่ยวแบบ น่าจะเหนื่อย พอพอตัว ขึ้นรถนี้น่าจะหลับเลยแหละ
ใช่ เพราะว่าตอนหลับครั้งแรกก็หลับไปนิดเดียว
อืม
แล้วก็พอมาที่เนี่ยคือวิ่งอย่างเดียวเลย
เออ ทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งกินนะ ให้เวลานอนละ เริ่มงอแงนิดนึงละ อ่ะ เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้แค่นี้
เดี๋ยว ยังยัง
ยังเหรอ
เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะไปแวะที่อ่าสกายวอล์คที่ลำพูนใช่
สกายวอล์กอ๋อ ตรงที่มีองค์พระใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ ไป โอเค ตอนนี้เรามาโผล่ที่วัดแล้วนะครับ
วัดดอยติ
วัดดอยตินะฮะ เดี๋ยวจะพาน้องดาหลาไปเดินนู่น โอ้โห เดินเล่นสกายวอล์กนะครับ เพิ่งเปิด
อ่าเห็นเสือ
อ่า หืม เห็นเสือร้องเลย ว้าว <laughs>
นะคะ
หืม นาคาเซ อาบา <laughs> ขึ้นมาข้างบนแล้ว
ตรงนั้นเป็นฝั่งจุดชมวิว
อ๋อ ขา
มีค่าเข้านะคะ คนละ ห้าสิบ บาท อ่า เด็ก หนึ่งร้อย ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เข้าฟรี ตอนนี้เพื่อนกำลังไปซื้อตั๋วให้ค่ะ เขาบอกว่ารับเฉพาะเงินสดด้วยนะคะ แปดโมงถึง สิบเจ็ด ตรงนี้มีรองเท้านะคะ เราสามารถสวมทับได้เลยไม่ต้องถอดรองเท้า
ศรัทธาสาธุชนสามารถที่จะตั้ง
เจ๊ตี๋อยากมาอยู่แหละแล้วจะพามา
ฮะ
โอ้โห
<coughs>
ชีส
พยายามพยายามผลักเพื่อนออกไง อย่ามาเดินใกล้
<laughs> เดี๋ยวน้ำหนักมันจะมาใช่ไหม
เราอยู่แถวนี้แหละตรงนั้นคนมันเยอะ
<laughs> ทำไมล่ะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยว
แออัด
เออ
อ๋อ เดินมาตรงนี้เร็ว
ฮะ
เดินมาเร็ว
อู้มันเสียวมากเลยนะ
อ๋อ
โอ้เห็นเห็นแต่ในคลิปเขากลัวกันนะไม่คิดว่าตัวเองจะกลัวเอ้า กลัวเฉยเลย
จริง โอ้ตรงนี้วิวสวยมากเลยนะคะ คือภูเขาล้อมรอบเลยค่ะ คนเยอะมาก วันนี้เป็นวันเปิดวันแรกนะคะ อ๋อ มองไปทางนู้นก็เป็นตัวเมืองเชียงใหม่นะ โอ้มองเห็นดอยอินทนนท์ด้วยนะคะ เป็นไงบ้าง
ฮะ ก็ไม่ได้รอเท่าไหร่นะ
<laughs> อ๋อ
โอเคได้เวลากลับละ
เอาละค่ะทุกคนทริปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ที่
<laughs>
วัดดอยติครูบาศรีวิชัยเนาะ
อ่า
นะนะ บ๊ายบาย
บายบายหืม
คิดค่ะ
<laughs>